ค่ะในช่วงของกิจกรรมเล่นตามมุมนะคะ ช่วงนี้เด็กๆก็จะได้เล่นของเล่นตามมุมประสบการณ์ต่างๆในห้องเรียนที่คุณครูได้จัดเตรียมไว้ให้ค่ะ ตอนนี้เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาทบทวนมุมประสบการณ์ต่างๆในห้องเรียนมาพร้อมกันเลยค่ะ มุมที่1ค่ะ มุมที่2ค่ะ มุมที่3ค่ะ มุมที่4ค่ะ มุมที่5ค่ะ และมุมที่6ค่ะ วันนี้นะในมุมวิทยาศาสตร์เดี๋ยวคุณครูจะวางอุปกรณ์นะสิ่งของต่างๆให้เด็กๆได้ลองมาเปรียบเทียบน้ำหนักกันด้วยนะคะรวมถึงที่ชั่งน้ำหนักด้วยเอาล่ะตอนนี้เด็กๆพร้อมจะเล่นหรือยังคะ เดี๋ยวคุณครูจะลองถามว่าเด็กๆอยากเล่นมุมอะไรนะวันนี้น้องลูกปัดอยากเข้ามุมอะไรคะ มุมบทบาทสมมุติหนูจะเล่นอะไรคะ เล่นเป็นคุณหมอนะวันนี้น้องแอนดูอยากเล่นมุมอะไรคะ มุมตัวต่อหนูจะตอบเป็นอะไรคะ เป็นตึกน้องนัชชาอยากเล่นมุมอะไรคะ มุมบทบาทสมมุติหนูจะเล่นอะไรคะ เล่นเป็นลูกกับแม่นะเอาล่ะน้องปินเตอร์อยากเล่นมุมอะไรคะ มุมตัวต่อหนูอยากจะต่อเป็นอะไรคะ รถถังนะเอาล่ะน้องเกดอยากเข้ามุมอะไรคะ มุมวิทยาศาสตร์หนูจะเล่นอะไรในมุมวิทยาศาสตร์คะ ชั่งน้ำหนักสิ่งของเอาล่ะตอนนี้คุณครูคิดว่าเด็กๆก็คงอยากจะเล่นแล้วนะเดี๋ยวเราไปร้องเพลงเล่นกันดีๆอย่าลืมเล่นกันดีๆด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วไปค่ะเล่นกันเล่นกันดีๆต้องสามัคคีเราเป็นเพื่อนกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกันเมื่อเลิกเล่นท่านช่วยกันเก็บเอ่ยปูนปูนฉึกฉักฉึกฉัก หัวรถจักรกำลังวิ่งมา เด็กๆเข้าแถวเดินหน้า เด็กๆเข้าแถวเดินหน้าหัวรถจักรกำลังมา เอาละค่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวคุณครูจะได้ทยอยปล่อยเด็กเข้ามุมเล่นตามความสนใจค่ะ กว่ากัน
ถุงทราย
เหรอถุงทรายไหนลองชั่งซิอันนี้อยู่นี่นะอ่ะเก็บส้มก่อน
มันเหมือนบ้านเลยอ่ะ
เหมือนบ้าน อันนี้ต้องชั่งสิ่งของเบาๆไหนลองเก็บไม้บล็อกแล้วลองเอาชั่งทีละอย่างสิคะโอ้โหหนักกว่าไหม หนักกว่าส้ม6ลูกไหมคะ หนักกว่าส้ม6ลูกไหนลองเอาถุงทรายขนาดกลางบ้างสิ
เหมือนเท่ากันเลยอ่ะ
ค่ะตอนนี้ก็หมดเวลาของกิจกรรมเล่นตามมุมแล้วค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆสนุกไหมคะ ค่ะคุณครูก็หวังว่าเด็กๆปลายทางก็คงจะสนุกแล้วก็เป็นเด็กดีของคุณครูแล้วก็เพื่อนๆนะคะตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราจะร้องเพลงโบกมือบายบายให้กับเพื่อนๆปลายทางของเราค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วชูมือขึ้นมาค่ะส่งยิ้มให้กับเพื่อนๆของเราแล้วเดี๋ยวเราไปร้องเพลงพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอ โบกมือ อำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกัน วันหน้า ยิ้มให้หน่อยสิจ้าโบกมือ ค่ะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย